เอาละค่ะเรายังอยู่ในประเด็นของเศรษฐกิจกันนะคะเราไปดูการจับมือกันของธุรกิจนะโดยเจอไฮนะคะก็มีความได้ลงนามความร่วมมือกันกับยักษ์ใหญ่ธุรกิจอาหารชั้นนำในระดับ top ห้าของเกาหลีใต้เลยนะคะโดยบริษัทดองวอน เอฟ แอนด์ บี จำกัดก็เล็งขยายช่องทางจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารสุนัขในเอเชียพร้อมนำเข้าวัตถุดิบอาหารสำเร็จรูปจากดองวอนด้วยล่ะค่ะ เจอไฮแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารสุนัขลงนามความร่วมมือกับยักษ์ใหญ่ธุรกิจอาหารชั้นนำในเกาหลีใต้บริษัทดองวอน เอฟ แอนด์ บี จำกัดเพื่อพร้อมนำเข้าวัตถุดิบอาหารสำเร็จรูปจากดองวอนสู่ฐานผลิตในไทยนายสุธาด่านเสริมสุขรองกรรมการผู้จัดการด้านการค้าต่างประเทศบริษัท ซี พี เอฟ Food and Beverage จำกัดเปิดเผยว่าการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ดำเนินการในนามบริษัท International Pet Food จำกัดและบริษัท ซี พี เอฟ Food and Beverage จำกัดซึ่งเป็นบริษัทลูกของ ซี พี เอฟ ขณะที่บริษัทดองวอน เอฟ แอนด์ บี จำกัดเป็นผู้ผลิตอาหารเครื่องดื่มแถวหน้าของเกาหลีใต้ที่มีช่องทางการจำหน่ายครอบคลุมทั่วประเทศทั้ง Modern Trade ร้านสะดวกซื้อรวมถึงการจัดจำหน่ายสินค้าออนไลน์จึงนับเป็นโอกาสอันดีที่จะช่วยให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทสามารถเข้าถึงผู้บริโภคชาวเกาหลีใต้ได้มากยิ่งขึ้น โดยบริษัทจะนำร่องด้วยการส่งผลิตภัณฑ์อาหารสุนัขเจอไฮเข้าไปจำหน่ายยังตลาดกลุ่มผู้รักการเลี้ยงสัตว์ซึ่งกำลังขยายตัวอย่างมากในเกาหลีใต้ทั้งยังครอบคลุมถึงความร่วมมือด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการผลิตด้วย
เป็นการเสริมสร้างศักยภาพระหว่างทั้งสองบริษัทเขาเป็นอันดับหนึ่งของเรื่องอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับโดยเฉพาะแมวมี Market Share มีมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มองเห็นศักยภาพตรงนี้เนี่ยว่าจะนำเอาสินค้าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมาขายในประเทศไทยเพื่อเป็นการขยายช่องทางการตลาดของเราเองด้วย
ทั้งนี้บริษัทดองวอนเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอาหารที่หลากหลายทั้งกลุ่มอาหารกระป๋องเช่นทูน่ากระป๋องไส้กรอกสาหร่ายตลอดจนผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มและอาหารเสริมโดยมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่งจะเป็นธุรกิจอาหารยักษ์ใหญ่ระดับท็อป ห้า ของเกาหลีใต้
하나, 둘, 셋.
ค่ะก่อนหน้านี้ทางเจอไฮบอกแล้วนะคะบอกว่าจริงๆแล้วสโลแกนของเขาก่อนหน้านี้เนี่ยคือ feed me with love คือไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ให้อาหารกับเขาเท่านั้นแต่ว่าอย่าลืมที่จะให้ความรักการดูแลให้เวลาและการเอาใจใส่เขาด้วยแล้วกันนะคะเอาล่ะช่วงนี้
อาหาร ค่ะ